ใช่ สิ้นเดือนก็ยังไม่ถึง สามพัน บาทเลย ก็ทำใจนะฮะทุกคน เพราะว่าค่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประเทศลาววันละ สองหมื่นกว่ากีบเองทุกคน สินค้าราคาแพง แต่ว่าค่าครองชีพสูง แต่เงินเดือนต่ำบ่แพงเลยทุกคน เออ โบยก็จะเข้าเซเว่นก่อน ไปตักแอร์เย็นๆนะทุกคน นานๆ โดนๆ ตักแอร์เย็นๆ นานๆ โดนๆ อยู่ในเซเว่น บโอก็จะไปกินกะเพรากะเพราหมูกรอบ
คลอดลูกอยู่ที่ไร่ที่นานู่น
สิบพัน
เขาเพิ่งมาเมื่อวานนี้ใช่คลอดลูกอยู่ที่ป่านู่น
นี่
ไปโรงพยาบาลไม่ทันคลอดอยู่ที่ป่าดงใหญ่มากเลยน่าสงสารมากสงสารเด็กใช่
สิบพันเนาะ พากันไปยัง
เขาไปนอนป่าไง
ไปเที่ยวลิ้น
ไปประมาณนะเออ
ไปประม่วง
ใช่กลัวเด็กกลัวเด็กนู่นเป็นอันตรายหนูอ่ะ
ไปปะม่วง ปะม่วงนี่ดังเนาะ
นู่นไม่เท่าไหร่เราโตแล้ว
มีงานประม่วง
ให้เติมเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
เจ๊ไม่ถูกหวยเหรอ
หมื่นหนึ่ง นั่นคือการแห่ฟ้าแฟตหนึ่ง
โอ้เดือนที่แล้วหนูไม่ได้เติมตังค์ถ้าเติมเน็ตหนูจะโทรบอกให้เจ๊เอาเอาเลขไอ
อ้าไข่แท้อ่ะ
มานำกันหนึ่ง
เบิ้ง
สองสองแสนสองแสน
อันนี้ว่าใครอ่ะ
เขากันแต่ทีหนึ่ง
โอ้
ผมเดี๋ยว
อันตรายกันนะฮะ
thank you รักของมันกันได้เนาะ
อืมลักเอาน้ำมันก็ได้ขึ้นมา
เราอันนี้เราบ่ซื้ออันนี้ก็นี่ซื้อทันบ่
คือว่า
นอไม่เมิน
<laughs>
ฝัน
โอเค
ฝันเกี่ยวกับน้องหมาก็เลยเอาเลขเสือให้เก้าหนึ่งแล้วก็
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เลขเลขดิสี่สิบพัน
ก่อนสี่พันได้ประกาศทำเนี่ยคนสามสิบก็ได้เอานั่นดู
ร้อนนะน้อง
ขอบใจเด้อ
เลยเลยนั่นแต่หนูโทรหาใหม่
กราบสบายดีหมู่เฮาทุกคนทาง YouTube Channel ของบ่าวโอสถเนาะตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวโอสถวันนี้บ่าวโอกาอยู่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเช่นเคยเนาะแต่ที่ดีนะก็คือฝนตกทุกมื้อแล้วทุกคนเนาะกาเป็นมื้อที่เป็นมื้อที่ปกติธรรมดาแล้วทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวโอกามาถ้าใครสบายดีเนาะกาแต่บ่ธรรมดานั่นก็คือฝนตกทุกมื้อเนาะทุกคนเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งท้องฟ้ามืดครึ้มหมดเลยนะทุกคนเนาะฟังทีก็มืดครึ้มหมดเลยทุกคนนะ <laughs> ท้องฟ้ามืดครึ้มโดย ก็บ่ออกการนั่งรอหาลูกค้าให้ลูกค้ามาเติมน้ำมันนะทุกคนเนาะโดย ก็จะเป็นแบบนี้อีกต่อไปนานๆเลยแหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังบ่ดีเท่าเนาะอยู่เมืองไทยก็ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่กลับมาจากต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะโดยกาบ่ออกก็ติดตามข่าวอยู่มื้อใดเนาะเพิ่นสิเปิดด่านกาอยากกลับไปเมืองไทยแล้วเนาะอยากกลับไปทำงานเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ทำงานนะทุกคนเนาะโดยคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับกลับไปเมืองไทยแรกเลยจะทำอะไรนะทุกคนเนาะแรกเลยจะทำอะไรคลิปในวันนี้นะทุกคนนั่นก็คือโบโอก็จะกลับไป เข้าเซเว่นเข้าเซเว่นนะทุกคนเอออาตัวนอนลูกค้ากันทุกคนเลยเอาเท่าไหร่
ฮะ
อ่า
ผ่านนั่นน่ะเขาเอิ้นนะน่ะ
โกโป
ฮะ
โกโป
ดีเป็นเท่าไรเป็นกองเนี่ยเท่าไหร่
เออเป็นกองเนี่ย
เอาฮะเลย
เป็นกองวิดีโอ
แล้วเราซูมไปทางไหนเหมือนบ่
อืมผู้ใดอ่าเนี่ยก็ให้เงินผิดซะ
ซูมอยู่ทางหัวเหมือนเนาะ
อืม
หาอะไรใช่ไหม <laughs> นุ่มเป็นแล้วดีใจวะเนี่ย
ฮะ
ฮะเด้อฮะเด้อ
อาหารเนาะ
อันนิดนึงก็ได้โอ้นี่เป็น
ลิตรหนึ่ง
ใช้มีคนเงิน
ไปถามทำรอยไปถามทำรอยสาว
มองที่พันหนอ
บ่ฮอดอยู่อยู่ในบ้านฮอดติบหนึ่ง
บ่ฮอนหรอกทั้งกันอันไหนเลยเนอะ
อ่าส่ง ส่งกันเลยเขาว่าอยู่ในบ้านแพงกว่า
บ่ตั้งมาเติมอีกบ้านอยู่มอนี่เด้อาหารเป็น
อ๋อเงินเป็นแสนเลยทุกคน
โอ้ขอให้ได้ที่พันหนึ่งแล้วเอายืมเขา
อ่ะฮอดเก้าสิบพันใจเด้อ
อ่ะ
หึ
เติมพลังกินนะนะ
อาหารที่ดื่มอาหารนะ
เปลี่ยนเนี่ย
กองบันทึกไว้อยู่
แต่เดี๋ยว
ขอบใจเด้อมื้อนั้นค่อยหอนเงินนะเขาที่เขาแต่งเงินค่อยให้เขาเป็นแสน
เนี่ยแล้วแล้วให้จะได้ทำไหมเนี่ย
เบิ่งกล่องเนี่ยแล้วเห็น
เดี๋ยวโทรหาเขาดิ
บ่ได้โหก็นำเอาเลยเขาก็ให้เขาเอากล้องไปตั้งอยู่ที่เรือนเอาขอบใจ
คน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 ที่สั่งให้เอาเขาขึ้นตอนนี้
บ่ซื้อก็เห็นแล้วแหละแต้มกล้องใจเด้อโอเคแล้วทุกคนเนาะมาต่อกันเลยกาคันไปเมืองไทยเนาะอันดับแรกบ่โอก็จะเฮ็ดหยังก่อนเนาะทุกคนเนาะบ่โอก็จะจ่าย <laughs> ซื้อเครื่องจ่ายสินค้าจ่ายจ่ายเงินในสินค้านี่แหละทุกคนบ่โอก็จะเข้าเซเว่นก่อนไปตักแอร์เย็นๆนะทุกคนนานๆโดนๆตักแอร์เย็นๆนานๆโดนๆอยู่ในเซเว่นบ่โอก็จะไปกินกะเพรากะเพราหมูกรอบผัดคะน้าหมูกรอบเฮ้ยชอบอยากจะกินทุกคน <laughs> กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับกะเพราไข่ดาวหมูสับนะโฮนเออราคาบ่แพงนะทุกคนสี่สิบบาทนึงอยู่ที่จานละห้าหกสิบบาทนะทุกคนหกสิบบาทราคาถูกสุดแล้วนะทุกคนสิบห้าพันกีบหนึ่งหมื่นห้าพันกีบยังบ่ทันได้กินดีกันนะทุกคนถือว่าเป็นของราคาถูกอยู่นะทุกคนอยู่ประเทศลาวสินค้าราคาแพงแต่ว่าค่าครองชีพสูงแต่เงินเดือนต่ำบ่แพงเลยทุกคนเออบ่หลายเลยทุกคนแล้วก็บ่โอคันไปเมืองไทยบ่โอก็จะไปห้าไปห้างทุกคนไปเล่นอยู่ห้างทุกคนไปเที่ยวอันนั้นตากแอร์เย็นๆนะทุกคนเนาะบ่ซื้อเครื่องบ่โอก็จะไปเที่ยวเล่นนำห้างเย็นๆนะทุกคนเนาะโดย แล้วก็โบก็จะพาทุกคนไปดูห้างสรรพสินค้าชั้นนำในประเทศไทยเนาะแมคโครโลตัสบิ๊กซีแล้วก็ไปดูแบรนด์ดังๆต่างๆเนาะของเสื้อผ้าแล้วก็เป็นแบรนด์ของกล้อง Canon จี เซเว่น เอ็กซ์ Mark ทรี โบก็จะไปซื้อนะทุกคนตอนนี้ก็คือเก็บตังค์อยู่สิ้นปีนี้โบก็ได้เงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบแปด บาทบ่ได้ฮอดส่งซ้ำมือเลยทุกคนอ๋อตายแล้ว เพราะว่าค่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประเทศลาววันละ สองหมื่นกว่ากีบเองทุกคน ใช่สิ้นเดือนก็ยังไม่ถึง สามพัน บาทเลย ก็ทำใจนะฮะทุกคน ไม่เป็นไรแต่เราอยู่บ้านเราเนาะ แต่เราได้อยู่บ้านเราเราไม่ได้จ่ายค่าอะไรนะ เราไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศไทยเนาะแล้วก็เราไม่ได้เสียให้ภาษีหลายๆอย่างเลยถ้าเราไปอยู่เมืองไทยเนาะเราจะได้เสียภาษีทุกคนเออข้อดีก็คือเราไม่ได้เสียภาษีและเราได้เสียค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอยู่ในประเทศลาวมันก็คือกันนั่นแหละทุกคนเนาะ มันก็เหมือนกันแต่ความเอ่อแบบว่าเรา เฮาบ่ได้กังวลเรื่องอื่นนำเนาะทุกคนเนาะเราบ่ได้บ่ได้กังวลหลายเรื่องทุกคนเนาะอยู่เมืองไทยเราเลยเรากังวลหลายเรื่องเนาะทุกคนเนาะโดยเช่น อ่าพาสปอร์ตบางทีพาสปอร์ตตกน้ำหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่ทุกคนอัคคีภัย อ่าอุอุกอุอุทกภัยอัคคีภัยเนาะยานเนาะทุกคนเนาะเราก็ต้องติดตัวตลอดทุกคนเนาะลานยานไล่แนว แต่ว่าอยู่เมืองไทยก็สะดวกสบายอย่างนึงค่าครองชีพถูกอ่ากินอยู่สะดวกสบายเนาะเอออยู่เมืองลาวก็สะดวกสบายเช่นกันเนาะ แต่มันก็แตกต่างกัน แตกต่างกันอยู่เนาะทุกคนเนาะโดยแล้วก็เฮาอยู่บ้านเฮาเนาะเฮามีความ ดีเฮามีความสบายใจแนวนึงไปอยู่เมืองไทยเฮาก็มีความสบายใจแนวนึงทุกคนเนาะ ไปเมืองไทยบ่โอก็จะพาทุกคนไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี้เนาะเบิ่งสถานที่ต่างๆของเมืองไทย เป็นคนลาวแท้ๆไปรีวิว <laughs> รีวิวที่อันรีวิวเป็นรีวิวอยู่เมืองไทยบ่าวโอก็ชอบนะทุกคนบ่าวโอได้รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งนะทุกคนเนาะโดย บ่าวโอภูมิใจว่าบ่าวโอได้เห็นเมืองไทยแล้วบ่าวโอก็ไม่ได้ดูคนเดียวทุกคนบ่าวโอก็ให้พี่ๆเพื่อนๆดูนำเนาะทุกคนเนาะโดยให้พี่ๆเพื่อนๆชมด้วยก็เป็นการดีที่บ่าวโอได้ทำคลิปแบบนี้นะทุกคนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนเออไม่แหละ บ่าวโอก็เป็น คนอีสานคนหนึ่งในทุกคนเนาะกาเว้าเว้าแบบ เว้าแบบแบบอ่ากาเขินๆได้นิดนึงเนาะทุกคนเนาะตอนแรกตอนแรกกาทำคลิปมาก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 ลัวๆเนาะบ่กล้าให้นะทุกคนเดี๋ยวนี้กาถ่ายไล่แล้วทุกคนเนาะ อันนี้เว้าอีสานอยู่เด้ทุกคนเว้าอีสานอยู่ เว้าอีสานก็คือภาษาลาวเนี่ยทุกคนเนาะ อีสานก็คือภาษาลาวอืมอีสานก็คือภาษาลาวมื้อหน้าบ่าวโอก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีอ่าภาคเหนือของประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะอีสานนั่นเองทุกคนเออตอนนี้ว่าตอนนี้เว้าอีหยังเนาะเนี่ย เออคุยกับเพื่อนๆแบบหลายภาษาเลยทุกคนเออไม่ใช่หลายสำเนียงเนาะเว้าอีสานก็ได้เว้าหลายเว้าลาวก็ได้นะทุกคนเนาะเออแล้วก็พูดภาษาไทยได้ <laughs> พูดภาษาไทยกลางได้นะทุกคนเนาะ ภาษากรุงเทพนะทุกคนเนาะใช่ภาษากรุงเทพก็จะฟังรู้เรื่องกว่านะทุกคนเนาะแม่น เว้าอีสานก็จะอ่าฟังบ่รู้เรื่องไปแนวนึงแต่บางทีก็มีพี่ๆเพื่อนๆทางอีสานมาฟังนำนะทุกคนเนาะบางทีก็จะไปปักใต้บัดนี้ <laughs> เฮ้อพอแล้วทุกคนอีสานก็พอแล้วนะทุกคนเนาะโดย ก็ บ่าวโอก็รอให้โควิดมันเซานี่แหละทุกคนบ่าวโอก็จะได้กลับไปเมืองไทยนะทุกคนคิดฮอดเมืองไทยหลายเนาะบ่าวโอก็จะไปหาทุกคนไปขี่รถ บี ที เอส รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าหึงโอ้ลอยฟ้านะทุกคนเออไปขี่ บี ที เอส บ่าวโอบ่เคยขึ้นเครื่องบินเลยทุกคนบ่าวโอก็จะไปขึ้นทุกคนแล้วก็จะไปรีวิวสถานที่ต่างๆเช่นว่าห้องน้ำอยู่ในสถานีรถเมล์ห้องน้ำอยู่ในสนามบินห้องน้ำอยู่ในห้างบ่าวโอก็จะไปรีวิวเพราะว่าบ่าวโอชอบห้องน้ำทุกคนบ่าวโอชอบความสะอาดชอบห้องน้ำที่ไม่มีกลิ่นมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะทุกคนเนาะเพียงแต่เราทำความสะอาดแล้วมันก็สะอาด ใช่มันก็สะอาด แม้เราทุกคนบ่าวโอห้องห้ามห้องน้ำสะอาด ยกตัวอย่างห้องน้ำที่บ่าวโอใช้อยู่นี่ก็ สะอาดนะทุกคนบ่าวโอเป็นบ่าวโอเป็นคนล้างนะทุกคนนะอืมบ่าวโอเป็นคนล้างลูกค้ามาเข้าแวะเข้าห้องน้ำกันคือว่าเข้าก็ดีใจนะห้องน้ำมันสะอาดนะทุกคนนะบ่บ่เหม็นบ่สกปรกทุกคนอืม เราเป็นคนมักความสะอาดทุกคนแม่นละโอเคนะทุกคนอันนี้คลิปนี้ก็ อ่าถ้าไปเมืองไทยแล้วบ่าวโอจะทำอะไรก่อนก็คือบ่าวโอก็จะเข้าเซเว่นไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่โอเคทุกคนก็คลิปนี้บ่าวโอก็จบไปเพียงเท่านี้นะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็อย่าลืมเอาใบมะกรูดมาให้บ่าวโอด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะ